เบิร์ดสักลาย slow motion <laughs> ในที่สุดลูกค้าก็มาแล้ว งานเก่าเมื่อคราวที่แล้ว งานแก้สักทับ วันนี้นึกว่าจะมาลงสีเก็บขาวเพิ่ม อยากได้ปลาคาร์ฟตัวใหม่ตรงหัวไหล่อ้าวอยากได้ก็ต้องจัดไป เอาปลาคาร์ฟตัวใหญ่ๆหน่อยนะเบิร์ดเอาแบบโลครึ่ง2 โลอะแล้วหางมันนะขอแบบยาวๆเป็นพวงๆนะ พี่ชอบอ่ะ ถ้าชอบแล้วจะรออะไรล่ะ ก็ลงมือสักกันเลย จิ้มไปทีแรกมองหน้ากูเลย ยาชาอะไรของมึงเนี่ยเบิร์ดโอ้โหจิ้มทีแรกกูก็รู้สึกเลย กูทนกูอึดได้ก็เพราะเบียร์นะ <laughs> หมดไปสี่กระป๋องแล้ว เดินเส้นปลาคาร์ฟเสร็จเรียบร้อยลูกค้าก็ไปเดินไปส่องกระจก โอ้โห งามมาเบิร์ดงามอ่ะ <laughs> งาม โอ้โห พี่คำนี้ไม่ได้ยินมาตั้ง20 กว่าปีแล้วมั้งเนี่ย งามไงถ้าอายุไม่เก่าจริงไม่เก่าพอพูดไปได้นะคำเนี้ย พี่แกก็ชอบมากเลย เบิร์ดขนาดนี้มันต้องงามขนาดแปลว่าอะไรพี่ มันงามมากงามเหลือ <laughs> งามเหลือล้นว่างั้น เสร็จออกมาก็เป็นแบบนี้ ลูกค้าก็พอใจมากจ่ายตังค์กลับบ้านอ้าวทำไมถึงรีบกลับ ก็เวลาหมดแล้วไงพี่เข้ามาสาย ถ้าตอนนี้มันก็แสบไปด้วย <laughs> เบิร์ดสักลาย